พบกับชิดปากแปรสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ เดี๋ยวอัน เล็กน้อยเรียนน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งเล็กน้อยเรียนน้ำกันนะครับผมเนาะ เอาให้เรากินหยังเราไปเฮ็ดเวียกเนี่ย
กินมาได้
เอาไว้ให้เจ้ากิน
มาแต่ละคนเป็นตัวสบาย
วินะครับผม สร้างวินะครับผมเก็บทำบ้านให้น้องต้นอ้อเสร็จเรียบร้อยแล้วไปใส่อีกบักเป้า เหี่ยวหามเอ้ย นะครับมันไปเหี่ยวครับผม ส่วนเด็กๆก็เล่นน้ำจ้าลูก ว้ายเก่งอ่ะโดดได้แล้ว
สาวน้อยเอ้ยสาวน้อยเอ้ย
ตายทักปากนี่ทนมาเลย
จ้า
สาวน้อยคนนั้นเอ้ย
นะครับเด็กๆเล่นน้ำสนุกสนานกันใหญ่ นะครับ
สาวน้อยคนนี้เอ้ย
มีแต่น้องต้นอ้อตัวเล็ก ตัวเล็ก น้องอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเกียงเล็กเจ้าไปไม่ใช่หรอเชียงไม่ใช่หรอ เกียงเล็กเจ้าขึ้นทั้งหมดบ่
นน พาลูกขึ้นต้องไปซื้อหมูกระทะมาไปกินมื้อแลงเด้อ ตลาดนัดบ้านเฮานี่
เกียงไงนะ อย่างอันนี้ไงนะมันเกียงน้อยนี่ดิ
ฮะ ย่วงเทิงย่วงเทิง
สาวน้อยคนนี้เอ้ย
นี่เล็กน้อย อ่าเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับผมอ่าดูจากฝีมือช่างแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม ได้
สร้างตัวนี้เฮ็ดงานเขาตากรรมการเอง
อ่า อ๋อช่างคนนี้ทำงานเข้าตากรรมการแล้วหลานคุณล่ะครับ หลานเหลี่ยมคุณล่ะครับ
อันนั้นบ่เป็นได้ดอกบ่มันเฮ็ดอะไรบ่เขาบอกอีหยังบ่เอาเกลือ
เออบอกยังบ่เอามันบ่
เขาถากเอาเอาอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นผู้ใดเฮ็ดเป็นบ่แต่เรามันเขาถากเขาหยังนะพวกไม้บ่เขาตาเลย
เออ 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 เอออันนี้เป็นยังไงป่ะนี่ นี่งามบ่
เออเออเขาตาเออเนี่ย้
โอ งามเขาเหลี่ยมเขาหยังบังมิดซีรีนบ่
แอน
โอ้ แล้วสร้างผู้นี่เป็นยังไงก่อนสร้างผู้นี่
สร้างคนนี้อกหักครับอกหัก
โอ้ยเราผู้นี้ โบซันผู้นี้เงินเขาบ่มีเงินเขาจ้างว่ะ
เออถ้ามีเงินมีเงินกับว่าจ้างกันบ่โอ
อก้หักครับอกหัก ตกแต่งภายในเนี่ยว่าตรงๆครับ หลังแรกครับหลังแรก
เออคืออยู่แล้วว่ารังแรกเลย
เออ
เอ้าผมก็ว่าผมไม่เคยเฮ็ดเลยครับ
เออ
แต่ว่าขั้นไหนผมเฮ็ดเป็นบ่เป็นครับ
เออแม่น
เออ
อ่าเป็น
เราต้องใช้เวลาโทษโทษอกหัก
แต่ว่าต้องใช้เวลาครับ
เอออกหักหลาย
ใส่เวลาโดนโพดเจ็ดมือกับพ่อไปฮอดใสแหม
ถึงกับช่วงอกหักพอดี อกหักดีกว่ารักไม่เป็นครับภาษาวัยรุ่น ไม่มาหักหรอก
มันแม่ก็อยู่แต่เต้นอยู่แต่เต้นเดียวเป็นว่าน้อวันเขาหรอก
บ่ต้องหักหรอกมันผิดหวัง
เออ
มันผิดหวังนี่คือ
บ่บ่บ่เสือ
เบื้องการรีบเบื้องการรีบมุมรีบนะครับบ่บ่คัดอะไรครับสร้างรุ่นนี้แล้ว เบื้องนะครับนี่เบื้องนะครับนี่ จะรีบเรียบ อันนี้ข้าวหัวครับนี่
ก็ได้คัดโซ่ละ
เด็กขาดที่เก่า
ขัดอยู่กับขัดห้อยจังน้อยล่ะครับ แต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงนี่ไม่ต้องมองครับโปสีครับสีลงโปนะครับ สบายครับคุณนี่ แล้วมาเก็บร้อยที่นึงครับตอนเราพักก๊อตใช้
พับการด้วยใจได้
พักก๊อตเอาไว้ที่ถุงครับไปที่ถุงไหลอยู่
มึงใส่ ใส่คนรอบเนี้ยรอบแรกผมว่าอันนี้ใส่คนใส่ติดรถได้หรอ
แค่รอบสองรอบสองครับ
นี่แล้ว
แล้ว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 อันนั้นคือโป่งสั่นเหรอครับ
อันนั้นเขาหัวจะหัดเฮ็ดเขาว่า
เดี๋ยวละ
อันน่ะอันน่ะ
อันนั้นหาทุ่มง่วงนอนก็ง่วงนอน
ต้องไปตัวนี้
โอ
ถ้ากระจกก็สิมาติดตั้งแล้วเนาะกับง่วงนอนก็ง่วงนอนก็
้
เอาจะขัดเอาที่หลังกันตัว
ว้ายวัดมือเรื่องซ้ำ
นะครับผมเริ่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 มเก็บรอยนะครับเริ่มเก็บรอยนะครับ
โอ้ยขัดไอ้ รถทั่วร์เคยขัดมาแล้วไปไงเอ้ย
เสืออยู่ขันเราทั่วน่ะ
สิบล้อ
ขันเงื่อนใครขันมาไป อย่าลืมว่าอันขันเงื่อนน่ะใส่มือขัดขันรถทั่วเขาใส่เครื่อง
ครับว่าก็ใส่อันนี้แหละครับใส่คือกันนี่แหละ นี่แหละครับ สิบล้อเคยปูมาแล้วครับฝึกงานแรกๆเฮ็ดสร้างปูสีนี่แหละครับ มันไม่ยากเกินความสามารถหรอกครับผม ทุกอย่างประสบการณ์เคยมีมาแล้วครับ
ประสบการณ์มาห้าสิบปี
ว่ายี่สิบกับยี่สิบห้าสิบปีคนจะเสียอยู่หลายพวกเนาะ
นี่ครับโอ้บาทน้องต้นอ้อฝ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะครับตามกรอบตามอะไร นะครับช่างอันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของช่างเหลี่ยมแล้วล่ะครับทีเนี้ยคืนนี้ไอ้เสร็จเด้อ
ครับครับป่วยเสร็จเลยขึ้นนี่
เออ
พรุ่งนี้ก็ตาม
มืออื่นสิท่าสีเลยมืออื่นนะ
ว่าพรุ่งนี้ก็สิได้เก็บร้อยผ่าก๊อตผ่าแก๊สไง
เอาคือบ่ใส่รอบแรกไปโลด
อ่านี่มันมาเราเขามาท่ายรอบนึงแล้วเขาจะรีดอีกรอบนึงได้ละเอียด
เออ เอามันมีอันยาวอยู่ได้ไอ้ โอ้เจ้าสิใส่นี่ก่อนติ เออ
อันนี้ก็ใส่บ่เติมเว้นเล็ก
ใส่ เออเพิ่นก็สิปิดเบิดนี่ล่ะ
แบบว่าอย่างอื่นสิพัดซอยนี่นอนหลับได้ก็ได้ครับประเภทกู้นี่
น้องออมาขึ้นมาเล่นเกมกับพ่อจ๋าเร็ว ว้าอย่าเร็วหน่อย ไม่จ้ะไม่อย่างเดียวเลยลูกสาวพ่อ ขึ้นได้แล้วครับคนสวย เล่นน้ำสนุกใหญ่เลยเดี๋ยว
อย่างนี้ก็มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเอาสระว่ายน้ำมาให้เล่นไง โอ้น้องออยากเล่นอันนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็เล่นกับน้องพีเล่นสระว่ายน้ำกับน้องพีไง น้ำจะได้สะอาดสะอาดไงลูกอันนี้น้ำไม่ค่อยสะอาดอ่ะลูก น้องทนได้โอ้ยไม่ยอมขึ้นเลยลูกสาวฉัน ไอตัวแสบสนุกใหญ่สนุกใหญ่ตอนนี้ก็มีไอ้นุ่นลงไปดูนะครับผม อ่ะ <laughs> ดูครับ สนุกกันใหญ่เชียว โอ้ย
ว่าเฮ็ดมาก
สนุกกันใหญ่เชียวนะครับ
ปูนเนาะพ่อใหญ่ปูนคักๆนี่เลย
เนาะ ตัวแสบ
ของข่อยมันสิของข่อยต้องรอบแข็งแล้ว
น้ำหวานอย่างนั่งนิ่มไหม
ผมก็แกงไม่ได้พันเลยก่อน
หึ
นี่รอบแรกมัน
มีน้ำหวานหรอบ่
นี่เหรอ
อืม
เสียใจเจ้าเราเสียใจแล้วสร้าง เจ้าก็บ่มั่นใจแล้ว แต่สร้างเนี่ยผมเริ่มมั่นใจอยู่
ผู้บ่เคยเห็นกับผู้เคยเห็นเนาะ แต่มันมั่นใจข่อยจังได
เด็กน้อยเล่นน้ำนะครับ
แล้วก็เฮ็ดให้เจ้า
สร้างมั่นใจอยู่เฮ็ดจังได๋นั่นเลย
แล้วก็เฮ็ดให้เจ้ามั่นใจก็นี่ล่ะพ่อใหญ่
นั่งขาดปัดปัดนะ
เอาขยับนั่งร้านอ่ะยายเอื้อง
นะครับ ไหวไหวไหว ไหวนะครับพี่นะครับพี่
ขยับมาซะออกมาได้เลย อันนั้นเดี๋ยวออกได้ละไอ้ายบัดนี้ ดึงออกสิฮะ เออ
งานยนต์มันจะเสียคนนี้พอเห็นพอเห็น แล้วโปแห้งแล้วเจ้าขัดออกง่ายที่ข้าชูที่
นี่ครับผมส่วนผู้ใหญ่ก็ทำงาน เด็กก็เล่นน้ำ
เรื่องพูดไม่ต้องห่วงดอกพ่อใหญ่ร้านในตำนานครับแล้ว มึงเสียแก้สมพร้อมบ่ จะได้ปูแท้ๆลูก
ไว้จังสี่ละ